จริงๆทริปเนี้ยเป็นทริปที่ create มาเหมือนแบบเพื่อพี่เติ้ลเลยนะ
อืม
แต่ว่า คุณเกียงศักดิ์เขาโทรมาบอกเราเมื่อวานว่า พี่ไม่ว่างจริงๆพี่ติดประชุม
อืม อืม
เป็นใหญ่เป็นโตแล้วมันติดประชุมว่ะโทษทีน้องๆก็มาไม่ได้
อืม แล้ว location วันนี้เป็นไงนะ
ก็เขาบอกว่าเขาอยากมาเขาช่องลมหลังเขื่อนขุนด่านหน่อยเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วมันสวยมากอยากจะแบบกลับไปถ่ายรูปสักครั้งหนึ่ง พี่อยากจะไปกางเต็นท์เท่ๆแบบพอบครบๆสักครั้งหนึ่ง เนี่ยผมก็จัดให้
ถึงขาประจำอย่างพี่เติ้ลจะเทเราในนาทีสุดท้ายนะครับ แต่โชคดีที่คนที่บ้านของเราเนี่ยว่างพอจะออกมาลุยกับเราในทริปนี้ แม้ว่าจะเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดก็ตามทีครับ คงเพราะเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เที่ยวเดินทางกันบ่อยๆ ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอตบปากรับคำได้โดยเร็ว
รถวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ รถลูกค้า Honda HR-V อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ในเรื่องของแรงบิดที่มอเตอร์ไฟฟ้าประหยัดสูงสุด ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร แต่เราขับมาเนี่ย กรุงเทพมาถึงเนี่ย อยู่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร มีกดแซง มีสตาร์ทแช่ให้คนนอนอยู่บนรถ อะไรเงี้ย ก็ สิบแปด สิบเก้า โลลิตร ถือว่าประหยัดมากนะ ไป
อือฮึ
เราจะพามาที่ เราจะพาไปที่เขื่อน เขื่อนขุนด่านครับ ข้างหลังเขื่อนขุนด่าน บางเองยังไม่รู้เลยว่ามี ทั้งๆที่มันแมสมานานแล้วนะ เฮ้ย โมเมนต์อะ คิมิโนโตะ ตืดตืดตืด งอแง มันโดนแดดแล้วงอแง พี่เลี้ยงโดนแดดแล้วงอแง และสิ่งที่ผมจะให้บังดูคืออะไรรู้ป่ะ ผมว่าบังไม่เคยรู้แม้กระทั่งจะต้องขึ้นเรือไป บังยังไม่รู้เลยว่าต้องขึ้นเรือไป
เออผมไม่รู้
มึงเห็นป่ะว่าเรือจอดอยู่นู่น
อือหือ อือหือ อย่างไกลอ่ะ
แล้วมึงคิดดูว่าขาขึ้นน่ะ
เออ เราต้องไปเลยบ้านนี้เขาก็รอเราอยู่ป่ะ
เขารอเราอยู่เดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่าโอเค
ดูสภาพแล้วน่าจะสักพักหนึ่ง แล้วบอกนี่คืออรหันต์ขั้นแรก ยังมีอะไรให้คุณได้ เซอร์ไพรส์อีกเยอะ
เคยได้ยินที่เขาว่ากันว่าคนเราจะคบกันรอดไม่รอดไปต่อด้วยกันได้ไหม ก็ลองให้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆครับหรือจะให้ดีลองพากันไปทริปลำบากๆด้วยกันสักครั้ง
ของเราลำไหนอะพา
แล้วจะรู้จักกันได้ดีมากยิ่งขึ้น
ไหนลำนี้เลยเหรอ
ซึ่งทริปนี้เองเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเลเวลแรกๆของการพาไปลำบากได้อยู่เหมือนกัน
ไอ้นี่ลงน้ำล่าสุดเราที่แม่น้ำโขงนะ ใช่ป่ะ
เออ แม่น้ำโขง เรือ อันนั้นเรือสภาพ
โอ้โห
<laughs> สภาพไม่ได้เลย
ย้อนย้อนกลับไปดูได้นะครับ ใน ROADTRIP ROADTRIP อะไร ROADTRIP สี่
รถทริป เออประมาณนั้นอ่ะ
ภูห้วยอีสัน
อันนั้นเรือแบบ
อือหือ เรือสุ่มเสี่ยงกับชีวิตมากอะ
เรือ พร้อม พร้อมสละ เขาบอกให้ใส่เสื้อก็ควรใส่นะครับ เพื่อ เอ่อจะได้ไม่มีปัญหากับทางราชการนะ
ไอสัตว์ความปลอดภัยไปละ
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปยังพื้นที่ด้านหลังของเขื่อนขุนด่านปราการชลจะอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท แต่ต้องรอรวมให้ครบ แปด คนครับ จะเหมาเลยก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเราเลือกที่จะเหมาเรือไปเลยเพื่อจะได้มีเวลายืดยาดในทริปนี้ได้เต็มที่ โดยไม่ต้องเกรงใจคนอื่น พอเป็นช่วงฤดูฝนที่น้ำยังไม่มาก ทำให้เราเข้าไปพื้นที่อีกสองน้ำตกไม่ได้ แต่ก็จะได้ชมวิวและบรรยากาศของบริเวณธารต้นน้ำที่จุดนี้ก็สวยอลังการมากๆแล้ว
ภาพเดิมเลยว่ะ กับไอเนี่ย ไอพันโขดแสนไค
<laughs> เรือทิ่มเข้าไปฟังครับขอบคุณครับ อ่ะไปเว้ย อันนี้เป็นต้นน้ำพี่เขาบอกต้นน้ำ
ขี้เลนไม่มีดินแน่นๆเดินตีนไม่เลอะ
แดดไม่ร้อน
ลมแดดไม่ร้อนสวยแบบ วันนี้สวยมากหลังจากที่ก่อนหน้านี้ สามสี่วันอ่ะคนบ่นเพราะแบบเป็นเลนเป็นแดดคนเยอะเสาร์อาทิตย์ฝนตกมีเลน เรามาวันเนี้ย จังหวะ perfect มากดินแน่นไม่เลนลมดีคนน้อยสวย
เมฆสวย
ลม ดีทุกอย่าง ไม่มา
ไม่
ไม่ขากูสั่นวะ
เพราะว่าเราเดินอันนั้น
บันได
บันได
ไม่ขากูสั่นวะ นี่จริงดูดิ auto เลย auto เลย
ได้
ดู หยุดไม่ได้
พี่เขาบอกว่าอะไรนะ ตรงเนี้ย
ตรงนี้คือต้นน้ำ ก็หนึ่งทัวร์ประมาณสองชั่วโมงครึ่งเขาจะแวะตรงนี้แล้วก็ไปแวะตรงที่เป็นจุดไฮไลท์ก็คือเขาช่องลมตรงนั้นน่ะ อย่างที่ผมว่าตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ
อืม
ปั่นๆเอาเพื่อนมาสักสิบคนน่ะเตะบอลแม่งเลยเหี้ย <laughs> เอ้ามึงดูสนาม อย่างเนียนดินอย่างนุ่ม
เนี่ยครับ วิวมันก็จะเป็น แนวภูเขา
จุลศิษย์ปาร์คอะ
ไอ้
แต่ว่าเนินเขาจะค่อนข้างเหมือนแบบบ้านฮอบบิท
รอบ เออ
ชอบนะ
Lord of the Ring
เออแล้วตอนผมมาน้ำมันคือปิ่มขอบเลยเว้ยแล้วเหมือนแบบน้ำตกอะจะอยู่บนยอดเขาอย่างนั้นอะ
อืม
แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปอะเป็นแบบปีนเชือกเลย แต่มันมากนะเป็นสถานที่ที่มาได้ทั้งปีแล้วก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ดีนะ การที่แบบ แต่คนก็จะมาแต่ฤดูนี้เพราะมันถ่ายรูปสวยปะวะเขียว
อืมเขียว
แต่ผมชอบตอนที่มาแล้วน้ำเยอะเหมือนกันนะก็มันอีกแบบอันนั้นแบบ adventure จัดเลยน้ำแรงฝนตก แบบนี้ก็อีกแบบนึงนะ
เหี้ย
สวยมากเลยเออเขาคิดมาว่ะ
เฮ้ยเห็นปะ นี่เขาคิดมาแล้ว
ถ้ามองว่าความรักเป็นเหมือนกับสถานที่แห่งนี้ ความรักก็คงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถมีความสุขในแบบของตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองต่อกันได้เสมอ เฉกเช่นผีเสื้อที่ยังเป็นผีเสื้อ ดอกไม้ยังเป็นดอกไม้ ลำธารยังคงไหลไปตามวิถีของเขา และสายลมไม่เคยมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความตั้งใจของเขาได้ เป็นการอยู่ร่วมกันแบบน่ายินดี มิใช่การฝืนทนแต่อย่างใด จุดที่สองที่จะแวะได้ก็คือน้ำตกเขาช่องลมที่มีลมโกรกตลอดเวลาสมชื่อ ได้ยืนสูดกลิ่นดินกลิ่นหญ้า เอาตัวยืนประทะลม แอบจุ่มเท้าลงในน้ำเย็นๆชื่นใจ อย่าถามครับว่าเดินเข้าไปถึงตัวน้ำตกด้านในไหม แค่ยืนชม landscape วิวและบรรยากาศตรงนี้ ก็แทบหมดเวลาแล้ว
ดีไหม ใกล้บ้านก็ Grand View Grand Shot ได้
Complete ใกล้บ้านรอบนี้
เออ ถ้า จุดนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดที่สองคือน้ำตกเขาช่องลม เป็นน้ำตกเดียวที่เข้ามาได้ในช่วง ฤดูที่น้ำไม่มีนะครับ ที่เรียกว่าเขาช่องลมเพราะว่าเนี่ย ยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันมีลม ลมปะทะตลอดเลยอะถ้าจะให้แน่
มันเป็นช่องลมจริงอ่ะ
ใช่เป็นช่องลมที่แบบลมตีตลอดเลย ผมว่ามาช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยกำลังดีนะบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย
เออเออประมาณนี้
มันพระอาทิตย์มันปุ๊บหลบต้นไม้พอดีเลย แล้วมีลมตลอด จริง ๆ อยากแบบให้พี่เขามาส่งเราสักบ่ายสองเนี่ยพี่หกโมงค่อยมารับผม
เออ
แล้วนั่งจะนั่งแช่ แม่งอยู่ตรงนี้แหละ น้ำเย็นมากเลยอะแล้วลมแบบลมพัดตลอด
ยิ่งเรา enjoy moment ในสถานที่แห่งนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เสียดายที่เพื่อนร่วมทางขาประจำของเราอย่างพี่เติ้ลเทเราในทริปนี้ เพราะหลังจากที่ผม plan ทริปนี้ แกก็เพิ่งจะแอบบ่นลงโซเชียลว่าอยากมาที่นี่อีกครั้งเหลือเกิน
แล้วผมทำอะไรได้ผมก็ถ่ายรูป ข้างในไอ้หลังเขื่อนเขาช่องลมถ่าย
อืม
สวยๆแท็กเขาไอ้
จริงๆชื่อคลิปของทริปเนี้ยต้องเป็นแบบ
อ่ะ
for เกียงศักดิ์กินชุน
this trip for แบบอุทิศแด่เลย
เอ อ อุทิศแด่
อุทิศแด่แต่ว่าไม่มาแต่ว่าโอเคผมไม่มาผมก็ถ่ายรูป
อืม
story วิดีโอสวยๆว่าถ่ายผมก็อัพ ไอ จี story ไปเมื่อกี้แล้วก็เขาตอบมาคำหนึ่งผมชื่นใจเลย
ว่า
ไอสัตว์
เวลามันน้อยเนาะ
อืมเสียดาย
สองชั่วโมงครึ่งที่แรกเหมือนนานนะเรายังคุยเลยว่าชั่วโมงครึ่งก็ออกแล้วมั้ง
มีทาง
ยื้อยื้อไม่อยากออก
มีทาง ผมยังถ่ายอะไรไปเรื่อยเลย
อยากเข้ามาอยู่แล้วแบบทิ้งให้เราอยู่ตรงนี้สัก ครึ่งวันไปเลยอ่ะ
อืม
พี่ค่อยมารับผมตอนเย็นแล้วกันเดี๋ยวเก้าอี้เก้าอี้มากางนั่งแช่น้ำนี่แหละ
อืมหนึ่งตัว
มาต้องออกแล้วว่ะเพื่อน
ไป ไง หนุกไหม
สนุกน้ำเย็นชอบ
ไม่ต้องนั่งรถไก่ด้วยนะ
ชั่วโมงครึ่งได้ไหม
โมงกว่า
ตั้งแต่กรุงเทพ
โมงครึ่งอืม
มาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ
เออใช่
เพราะว่าดูได้
ตื่นสายมายังทันเลยอ่ะ
ดูดูได้จากชุด <laughs> ความไม่คิดอะไรเยอะ
อืม ไอ้ดมจริงๆอ่ะที่เนี่ยแม่งก็เป็น one day trip ได้นะสำหรับใครที่ไม่ ไม่ได้อยากแบบค้างไม่อยากใช้เวลาเยอะ
เนี่ยก็เนี่ยออกไปห้าโมงกินข้าวเย็นหนึ่งทีขับรถกลับบ้านจบเลย
เออ
แวะคาเฟ่ตอนขามาก็ได้ชิวๆนี่เราออกมาอย่างสายเลยนะ
อู้หูหูหูลื่นลื่นลื่น
ส่วนใหญ่เขาก็ one day trip กันแหละน้อยนะที่จะนอนถ้าถาม
อืม
ยกเว้นแบบ อยากออกมาพักผ่อนจิบๆกับเพื่อน
แต่ถ้าจะนอนมันก็มีที่นอนเยอะอีกนะ
ที่นอนเยอะจะนอนที่พักหรูๆจะนอนบ้านโง่ๆจะนอนริมน้ำตกจะนอนริมแม่น้ำจะนอนกลางเต็นท์กลางแคมป์
มีหมด
ครอบคลุมหมดเลย
ด้วยเวลาที่ถูกจำกัดเนื่องจากเป็นช่วง high season ถึงจะเป็นวันธรรมดาก็ตามทีครับทำให้เรามีเวลาเอ้อระเหยได้ไม่มากนัก แม้จริงๆ อยากจะแบกเก้าอี้สนามมานั่งเอาเท้าจุ่มน้ำนานๆก็ตาม
เห็นบันไดแล้วท้อชิบหาย
<laughs> บันได
เนี่ย ตอนไปเดิน ที่ริมโขงที่เราเดินขึ้นจาก ไอ้ริมน้ำก็
โอ้โหนั่นมันเด็กๆนั่นมันแค่ครึ่งเดียวกันอันล่างเอง
ไม่สูงขนาดนี้นะ แต่อันนั้นน่ะในความเป็นจริงแล้วมันดูไอ้นี่มากนะ
อ๋อมันดูมันสูงเหรอ
เออมันดูเหมือนสูงพอเป็นโดรนอ่ะมันดูแบบมันดูใหญ่มันดูแบบน่าจะเดินไกล อันเนี้ย
ดูนี่ดูด้วยตาตัวเอง
ดูเหมือนไม่ไกลนะ
เมื่อกี้แค่เดินลงยังขาสั่นเลย
ขากูยังสั่นไม่หายเลยเนี่ย เจอเลยแซ่บ แต่ไม่มีกระดูก เป็ดพิเศษหนังเป็ดย่าง เสือร้องไห้ ไอ้สัส
ยังเปียกอะ
ขากูแบบ
เมื่อกี้แค่ลงยังขาสั่นเลยวันนี้รู้เรื่อง
ขากูไร้ความรู้สึกแล้ว
แวะเซเว่นซื้อ Counterpain
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง เหี้ย เหี้ย
ใช้วิธีนับสิบห้าก็ได้นะ สิบห้าขั้นแล้วหยุด
จริงเหรอ
อืมใช่ไหม
ใช้วิธีแบบ สูตรนักวิ่งเหรอ
หาวิธีที่ไม่ต้องนับได้ไหมแบบ ขึ้นไปเลยอะ
ลิฟอะ
เออ
ปรื๊ดอะ
อืม
มีคนนับด้วยนะเกือบหกร้อยขั้น
จริงเหรอ
เออ ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส นะเนี่ยมันจะมี paddle shift ด้วยเนี่ย คือปุ๊บมันจะไม่ใช่เหมือนแบบ change เกียร์เหมือนรถเกียร์ ซี วี ที ปกตินะหรือว่ารถเกียร์ออโต้อะแต่มันเป็นตัวระบบที่ช่วยดึงการหน่วงของเวลาเราถอนคันเร่งอะ ประโยชน์อย่างหนึ่งคือเวลาลงเขาเนี่ยมันก็จะช่วยดึงรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วย regenerate ไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ด้วยเป็นไงประหยัดพลังงานอีกรอบหนึ่งเนี่ยปึ๊บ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 กด เบรกแล้วพอเราขับเหยียบคันเร่งไหลไปสักพักอ่ะไอ้ที่เรากดลงไว้สี่ระดับเนี่ยมันก็จะ ปลดล็อกออกหมดเป็นระดับปกติเองถือว่าอันเนี้ยสะดวกเลย ผมว่าคันนี้คันเดียวแบบตอบโจทย์ทั้งในเมืองแบบท่องเที่ยวอย่างนี้สบายเลยนะเก็บของได้เยอะคน นั่งสบายที่สำคัญอ่ะประหยัดด้วยขับในเมืองเนี่ยโอ้โหประหยัดมากขับต่างจังหวัดอย่างวันนี้เราออกมาเนี่ย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโลลิตรนะเขาเคลมไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนี่เราขับมาแบบเรื่อยๆมีกดเร่งแซงพวกแช่ขวาเนี่ยอยู่ สิบแปด สิบเก้า โลลิตรถือว่า ประหยัดใช้ได้นะมาเปลืองเอาตอนเส้นนครนายกที่วิ่งตรงๆแล้วแบบเร่งแซงบ่อยๆเท่านั้นเองตอนขับจากในเมืองออกมาเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โลลิตรถือว่า
อืม
ประหยัดจริงประหยัดจริงคือตามเท้าอ่ะขับให้ประหยัดก็ประหยัดอ่ะไปเก็บของเดี๋ยวเราไป
อืม
ที่พักกันไปแช่น้ำที่พักดีกว่า ร้อนเหลือเกิน ไหนบอกหน้าฝนไงวะ
อืม ยังไงนะภาพที่คิดไว้ในเย็นวันนี้ก่อนมา
แสงเย็นสวยๆเลย เดี๋ยวเราจะแบบอุตส่าห์แบบผมจองที่พักดีๆที่ทั้งที่พักอ่ะมีแค่สามห้อง เป็นกระโจมสามกระโจมริมน้ำแม่น้ำนครนายกสวยๆแสงเย็นเหลืองๆเดี๋ยวพายซับเล่นคายักกันแล้วก็สั่งข้าวเย็นมากินนั่งชิวๆริมริมฝั่งแม่น้ำมันจะเป็นเหมือนชานไม้ ชิวๆแสงเลื่อๆอ่อนๆ
แหลกสลายลงไปกับทาง
ทำไมทริปเราแม่งต้องแบบ ไม่เคยมีอะไรเป็นดั่งใจเลยวะ
แผ่นเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ทุกอย่างที่เล่าไปทั้งหมดนะฮะเจอกันตอนเช้าแล้วกัน นี่คือทางเข้าที่พักนะเนี่ยซึ่งยังอยู่ในพื้นที่เดียวกันด้วยนะนครนายกนะออกมาไม่ไกลนะสิบนาที สิบห้านาทีคุณดูซะก่อน Jurassic Park ว่ะ
โอ
เฮ้ย้ เอ้ย
เท่อะเท่
ดีอ่ะ
นี่นี่คือที่นั่งที่บอกริมน้ำ เพราะเห็นป่ะอยู่กลางโค้งน้ำเลยเว้ย นี่เรือซับเซิร์ฟมีครบทุกอย่างเป็นไง
อืมมองไม่เห็นแพนไปก็มืด <laughs> นี่หกโมงเองนะใช่ไหม
ยังไม่หกโมงเลย